สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ มื้อนี้อยู่กับผม คิวอ้วนชวนกินครับ กะมื้อนี้มี มีคนส่งไอ้ ก๋วยจั๊บครับ มาให้ชิมก๋วยจั๊บสะเดิด นะครับ มาให้ชิมมื้อนี้ก็สิเอาไปต้มมาต้มสู่ พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผมมา มื้อนี้คิวอ้วนชวนกินอยู่ลพบุรีครับ นะ เก่า บ้านใหม่เพิ่น เอาไปเบิ่งกันเลยครับผมที่ทำงานของคิวอ้วนชวนกินครับ เป็นร้านขายชิ้นส่วนหมูครับผม ขายหมูผู้ชายขายหมูครับ อ่ะ นี่ครับ ชิ้นส่วนหมูครับผมสั่งได้ครับ มีบุญมีงานใส่หมูหลายโล ยี่สิบโลสามสิบโลร้อยโลครับส่งครับ นี่ครับ มีฮอทดอกมีไส้กรอกครับ นี่ซุมนี้ก็สิเป็นสามแพ็คร้อยครับผม สามแพ็คร้อย สามแพ็คร้อยบ่รวมส่งครับ นะ นี่ครับไส้กรอกฮอทดอกเยอะแยะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เรามีนี่ครับ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาสู่สู่กินเอามาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน นะครับ นี่ครับหกห่อครับผม นะ ครับ เราสิไปต้มกินกันครับ ปิดไว้ก่อน นี่ครับ จั๊บแซ่บสะเดิดครับผม นี่ โอ้ ซองเพิ่นก็เฮ็ดเท่เฮ็ดหรูหราดีแท้วะ นะครับชิมกันเลย เรามาแกะเบิ่งกันว่าเขามีอิหยังมาให้แหน่นะครับ แต่เราต้มน้ำไว้แล้วครับผมจัดไปเรา มีหยังแหน่ซองหนึ่ง อืมบ่มี ขาตั้งกล้องครับจับเองครับ นี่สิเป็นบักพริกครับ เราให้บักพริกมาพร้อม หอมเจียวครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นผงปรุงรสมันนะครับ อันนี้เป็นเส้นครับผมนี่ เราจัดสองห่อเลยห่อเดียวเราสิบ่อิ่ม นะครับ นี่ครับ แซ่บสะเดิดครับผม สั่งได้ครับผู้ใดอยากกินสั่งได้ครับ ที่ Facebook ฤทธิเกียรติโทเพชรครับผมภาษาอังกฤษครับ นี่ครับหรือผู้ใด สนใจก็ทักมาถามคิวอ้วนชวนกินได้ครับ Facebook คิวเฮาดี้ครับภาษาอังกฤษครับ นะครับ อ่าตอนนี้น้ำเขาก็เดือดได้ที่แล้วครับเอาเดี๋ยวมารีวิวก่อน เร็ว
อร่อย
นี่ครับ นี่ครับเราปรุงแล้วครับ ปรุงแล้วเรียบร้อยเราไปจวดกันเลย เมื่อกี้ต้มไว้ที่กิน ย่าได้กินหอมบ่ย่า
หอมแซ่บลูก
แซ่บบ่
แซ่บ
ได้กินว่าต้มให้แม่นำแหน่ว่าซั่น
ไปกัน
ฮะ นี่ครับ
เด็กกินหอม
<laughs> จัดไปครับต้มก๋วยจั๊บครับ
อืม
อืม แซ่บไหมอ่ะ
แซ่บ
นี่ครับ
แล้วเอาผักซีนี่มาใส่อีกมันแซ่บหน่อยเด้
ฮะ ต้องใส่ผักใส่ไข่ใส่เครื่องมันเนาะอันนี้คือมันเดึกแล้วครับหาเครื่องบ่ได้หลาย นี่ครับได้ซ้ำนี้ครับนี่ครับผม ก๋วยจั๊บครับแซ่บสะเดิดครับผม โอ้อยากอืดจักหน่อยแล้วพี่น้อง นี่ต้มไว้แช่ไว้โดนครับผมมากินแห้งๆสิครับยังเข้มข้นดี อืม บ่บ่ต้องเน้นน้ำครับ เน้นเส้นเน้นๆครับผม นี่ครับ เมื่อกี้ต้มอยู่ อยู่ต้มอยู่ครัวครับน้องอยู่เทิงเรือนได้กลิ่นหอมลงมาเลย อืมย่าก็เบิ่งมวยอยู่ย่าได้กลิ่นหอมบอกต้มให้แม่นำแหน่ว่าซั่น นี่ครับ นี่ครับผมเป็นคนมักให้มันอืดๆจั่งซี้ครับ นี่ครับ เฮ็ดง่ายครับกินง่ายครับผมกินคือมาม่านี่แหละครับแต่ว่าสิแซ่บกว่ามาม่าอยู่ผมว่า เรากินมาม่าแต่น้อยเท่าใหญ่แล้วเราลองเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนแนวกินครับ เป็นก๋วยจั๊บสำเร็จครับแซ่บสะเดิดนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ ทักเฟซไปได้ครับผมฤทธิเกียรติโทเพชรครับผม มาบัดนี้ แซ่บๆนัวๆไปนำกัน อืม นี่ครับคนให้มันเข้ากันดีๆกันครับ นี่ครับ เส้นเป็นเส้นเลย ที่สำคัญเขามีกระเทียมเจียวให้พร้อมครับมันเลยหอมครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมแนวแซ่บต่อครับผม ก่อนข้าวครับก่อนกินข้าวพอกินข้าวแซ่บพี่น้อง อืม จัดไปครับ อ่า ชื่นใจ ครับผม ลองก่อน นี่ผู้ใดมักซดน้ำมันร้อนก็ได้เด้อครับแต่ว่าผมมักแบบเข้มข้นนะ ก็เลยจัดแบบนี้เลยครับ อื้อหือ อืม เส้นเขาเหนียวนุ่มดีครับเหนียวดีครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับ หอมอีหลีครับกระเทียมเจียว หอมเจียวกระเทียมเจียวเขาเนี่ยครับโอ้สุดยอดเลย นี่ครับ ดูครับความเหนียวของเส้นครับ อืม ครับ จัดไปครับ อีกคำหนึ่งครับผม อืม อืม นะครับ อืม มึงจังหนึ่งก็คือยังเขาเกียร์มางเลยพวกนี้ครับ <laughs> อืม อืมครับ จัดไป อืม อืม น้ำซุป น้ำซุปเขาก็นัวอยู่แล้วครับผม มันจะมีผงน้ำซุปมาให้ ครับ อืม โอ้ รู้เรื่องครับ นี่ครับ เส้นมันสิเหนียวนุ่มดีครับ อืม อืม แซ่บอีหลีครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ครับ อยากให้ทุกคนลองครับผม บ่แพงครับ แค่ตก สามสิบ สามสิบห้าบาท สามห่อร้อยครับ ค่าส่งก็ แล้วแต่ระยะทางครับ นะครับ จัดไปครับ อืม อืม พอดีเหนียวๆครับ ข้นๆเลย นะครับ อาบน้ำผมก็แล้วครับ นี่ครับ เลิกงานแล้วอาบน้ำทาแป้งเย็นๆครับผม มากินข้าวแซ่บๆนำกันครับ นี่ครับ อืม อืม เนี่ยสิเบิดแล้วพี่น้อง แล้วถือว่าได้หลายได้เลยครับ อืมถือว่าได้หลายเลยครับ อืม นะครับ เบิ่งไกลๆครับ เส้นความเหนียวของเส้นครับ เบิ่งครับ บ่มีเหี่ยลงครับ เหนียวอีหลีครับ นะครับ นะครับ เหนียว แซ่บครับ อืม ซื้อติดบ้านไว้นี่รับรองว่าผิดหวังครับ <coughs> อืม บักอันนี้ก็แซ่บแซ่บแฮ่งกินอันนี้เข้าไปแฮ่งแซ่บครับผม อะไรกันนะ ฮะ ขึ้นแล้วครับ นะ นี่ครับ จัดไปครับ อืม แซ่บอีหลีครับ ความเหนียวของมันครับ โอ้อิ่มเลยครับผม อิ่มเลย สองห่อนี่อยู่เลยครับบอกเลย นี่ครับ สองห่อครับแค่สองห่อครับคิวอ้วนชวนกินอิ่มครับ ป้าติโท ถ่ายคลิป นี่ครับ คำสุดท้ายครับคำลาจากครับ เผ็ดเทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ครับผมบ่อยากให้พลาดครับ จัดไปครับ ดิบที่เกียรติโทเพชรครับทักไปซื้อได้เลยครับ ซอยกันครับอ่ะ นี่ครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจักหน่อย ซื้อขาตั้งขาตั้งกล้องนะครับตอนนี้บ่ทันได้ใส่ขาตั้งกล้องอยู่ นะครับมันเลยเป็นเป็นมุมหนึ่งที่จักหน่อยนะ นี่ครับจัดไปครับ อืม